นอกจากคุณพ่อคุณแม่แล้ว ดิมก็ไม่คิดว่าจะมีใครที่จะทำให้ดิมมีความรู้สึกอบอุ่นได้อีก จนกระทั่งวันหนึ่งดิมได้พบกับพี่แม็ก ตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกัน พี่แม็กเป็นเสมือนคนที่ไม่คอยเติมเต็มในส่วนของความอบอุ่นในอีกรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่าคู่ชีวิต
집에 오는 길은 때론 너무 길어.
ถึงแม้ว่าดิมจะเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ทำกับข้าวไม่เก่ง เอาใจไม่เก่ง แต่ดิมไม่เคยลืมที่จะใส่ใจคนที่อยู่เคียงข้างดิมเสมอ
แม็กว่าถึงแม้ดีมจะไม่ใช่คนที่ perfect ที่สุด แต่ดีมก็อยากจะเป็นคนที่พร้อมแล้วก็เป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับพี่แม็กค่ะ
ดิมอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงที่ดีเลิศเลออะไรแถมบางครั้งดิมยังมีมุมโก๊ะๆอยู่บ้าง แต่พี่แม็กก็ไม่เคยมองว่าสิ่งนั้นน่ะคือปัญหา และยังคอยเติมเต็มสิ่งที่ขาดสมดุลให้มันสมบูรณ์ ในท่ามกลางผู้คนมากมาย ยังมองเห็นเธอ เป็นเพราะเธอไม่เคยเหมือน
สุขสันต์วันเกิดนะคะ วันเกิดปีนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน น้องนิ้งก็อยากจะทำคลิปนี้ให้ก็เป็นตัวแทนของน้องนิ้งแล้วก็ความคิดถึงนะคะ ก็ขออวยพรให้วันเกิดปีนี้ขอให้พี่แม็ก สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่กับน้องนิ้งนิ้งไปตลอดค่ะ รักพี่พิงค์ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกา ที่เป็นวันเริ่มต้นของผู้ชายคนนี้ รักพี่แม็กค่ะ